เอาละครับก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันกับผมมาโคกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นตัวใหม่นั่นแหละใช่มาเล่นตัวใหม่ ที่ตอนนี้ตอนที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือตอนที่ ตัวใหม่เพิ่งวางขายได้ไม่กี่นาที ไม่กี่ชั่วโมงนะทุกคน ตัวใหม่วางขายปุ๊บผมก็ซื้อปั๊บแล้วก็มาเล่นเลยไงล่ะครับ จังหวะนี้ก็ไปลองทดสอบตัวใหม่มาก่อนแป๊บนึงเลย จังหวะนี้ผมก็วางไอ้เครื่องเอาไว้ก่อนทำให้ อ้าว ผมปั่นเครื่องนั้นเสร็จผมก็มาปั่นเครื่องนี้ต่อเพราะว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคน นั่นแหละ เนี่ยผมก็เก็บเครื่องของตัวเองแล้วเดินตามไปเรื่อยๆเห็นเครื่องของเพื่อนวางทิ้งไว้แล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อยกระโดด เป็นไง นี่ แต่เกมนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเลยเนาะ ก็ธรรมดาปั่นๆไปเรื่อยๆเลยผมก็มาช่วยเพื่อนปั่น ปั่นกันไปปั่นกันไป แล้วหลังจากนั้นก็รู้ว่าอีกเครื่องนึงปั่นได้ มากกว่าเราแล้วเราก็เลยไม่จำเป็นต้องปั่นอีกต่อไป ผมก็จะไปดูนี่ผมก็ทำการบินมาดูตรงนี้เรียบร้อย ก็เห็นฮันเหมือนยืนเหมือนที่จริงฮันก็ปล่อยแหละตานี้นะทุกคนฮันปล่อยหรือไม่ฮันก็ปิงอ่ะตาต่อไปตานี้ เป็นแมปโรงพยาบาลพระหฤทัยนะครับจังหวะนี้ ผมก็เกิดหน้าบ้านเล็กมาเลย แล้วเป็นโจเซฟถ่ายรูปแล้วผมก็ก้มทันด้วยเก่งเกินนะครับ แล้วผมก็ พยายามวางไอ้เครื่องอันนั้นเอาไว้จะได้กระโดดหนีออกไปได้ เผื่อมีโอกาส มันก็จะกระตุกกระตุกหน่อยนะทุกคน จังหวะนี้ผมก็ได้ปั่นไปเรื่อยๆเลย ปั่นไปเรื่อยๆอ่ะ ปั่นไป ผมก็ปั่นไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้น่าจะมีการเร่งความเร็วสักหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มันนาน เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอาซะก่อน โล่ภาพถ่ายหมด ปั่นใหม่ ผมก็ปั่นเพื่อนก็โดนตีเพื่อนก็ล้มไปแล้วจังหวะนี้เพื่อนก็โดนนั่ง เนี่ยสิเพื่อนก็กำลังจะโดนนั่ง ต่อจากนั้นก็ ก็ช่วยกันมีคนโดนเทอร์เลอร์ช็อค แล้วก็ถ่ายรูปอีกรอบแต่ผมก็ปั่นใส่ก่อนยังไงล่ะฮ่าฮ่า แล้วจังหวะนี้ผมก็เก็บเครื่อง แล้วก็วิ่งไปช่วยเพื่อนเพราะมีตอนนี้มีแต่ผมเท่านั้นที่ ไม่เจ็บเลยสักนิดมีคนล้ม2คนนะครับจังหวะนี้มีคนโดนอุ้มแล้วคนหนึ่งอีกคนนึงก็บาดเจ็บ ถ้าผมไปช่วยแล้วผมบาดเจ็บอีกหรือไม่ผมก็ล้มก็คงน่าจะแย่จังหวะนี้ผมก็รีบออกจากโลกภาพถ่ายมาแล้วก็ออกสิออกมาแล้วก็วิ่งไปช่วยอย่างรวดเร็วเพราะพอวิ่งไปช่วยผมก็โดนตีก่อนทีนึงปุ๊บแล้วผมก็ค่อยช่วยแล้วพอช่วยเสร็จมัน cooldown เช็ดเลือดเร็วมากแล้วผมก็โดนตีผมไปบล็อกให้จังหวะนี้เพื่อนก็วิ่งหนีเข้าไป ผมก็หิวอยู่นี่แหละแต่สุดท้ายก็บินคนที่2โอ้ my god very good นั่นแหละ เกมที่3นะทุกคน เกมที่1กับเกมที่2ไม่มีอะไรมากเกมที่3ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนั่นแหละ เกมที่3ผมก็ปั่นธรรมดาวางเครื่องเอาไว้วิ่งหนี วางเครื่องไว้ตรงนั้นมันยังไม่พอยังไม่โอเคยังไม่พอ โอเคเราก็ จะปั่นกันแต่น่าจะมีการตัดภาพได้แหละเพราะว่ามันนานมาก ในการปั่น นี่ผมปั่นคณะเสร็จผมก็ปั่นเครื่องนี้ต่อ มาช่วยเพื่อนคนนี้ปั่นแต่ฮันก็ปล่อยเหมือนเดิมเกมนี้ก็เลยไม่มีอะไรมากเป็นเกมอิชาปล่อยนะทุกคน นี่ต่อจากนั้นผมก็บินออกไปเลย ตามรูปตามภาพตามวิดีโอที่ทุกคนเห็นนี้ บินออกไปเลย แล้วก็จบเกมที่3อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่นาที เกมที่4เกมนี้ก็ค่อนข้างจะไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้ <laughs> แต่มีฉากที่ฮันควรจะเห็นผมนี่ผมปิงเห็นไหมปิง ปิงติดเครื่องเอาไว้เผื่อวิ่งออกมาจากหน้าต่างแล้วก็กระโดดหนีฟิวไปเลยที่จริงก็คิดว่าจะวางเอาไว้ ให้คนอื่นมาใช้ต่อผมก็ปั่นจนเสร็จนะ ก็มีคนเรานั่งเป็นน้ำปูน้ำหอม ซึ่งตอนนี้น่าจะมีคนกำลังไปช่วยผมก็จะไปช่วยเขา ผมน่าจะขึ้นแท่นกระโดดไปช่วยเนาะ ผมก็มาช่วยไง น้ำหอมโดนตีกลางไม้ผมก็แอบนะฮันไม่เห็นด้วยฮันไม่เห็นหรอกไม่เห็นเลยมันถือด้วยมันไม่เห็นเราทุกคนมันไม่เห็นเราเราเก่งเกินมันไม่เห็นเอาของให้น้ำหอมเป็น ปลอกแขนนายเอ็มนะผมที่ผมไปเปิดกล่องมาเมื่อตะกี้นี้ก่อนที่จะมาตรงนี้ ผมก็ให้เขาใช้ปลอกแขนไปผมก็จะเปิดของอีกให้เขาอีกมันเป็นได้แหละเดี๋ยวมาดู แต่เขาก็มีคนส่งนกให้เขาด้วยเขาก็ยังถ่วงเวลาได้อยู่ นี่ผมได้อะไรวะ นาฬิกาใช่นาฬิกาผมจะโยนให้เขาแต่ว่าอยู่ๆเขาก็วิ่งมาหาผมแล้วเขาก็โดนตีตรงหน้าผม แล้วผมก็ปิงด้วย ผมก็เลยไป แอบในนี้ก่อนไปพังต้นไม้แล้วหลังจากนั้นผมก็โดนตีตายล้มแล้วก็บินเพราะความปิงนั่นเองเกมที่4เกมต่อไปเกมที่4อย่างรวดเร็วนะครับน่าจะเกมสุดท้ายแล้วแหละ แมปใช้หน้าทาวมีคนเล่น มีคนขายของเล่น2คนแล้วก็นักบวชน้ำหอมกับนักบวชหญิงอีกคนนักบวชหญิงโดนตบอย่างรวดเร็ว และโอเคผมก็ปั่นจนใกล้เสร็จ ปั่นจนใกล้เสร็จแล้วค่อยวิ่งไปช่วยมันยังปั่นไม่เสร็จหรอกมีไม่ คนเขาบาดเจ็บไปหมดผมช่วยเขาไม่ได้ดูวางของแล้วฮันก็ พังเครื่องดูพังหน้าตาเฉย แล้วจากนั้นผมก็วิ่งหนีปล่อยให้เขาจุกไป แต่ให้จริงแบ็คไวก็น่าจะไปหาน้ำหอมใช่ปะ ไปหานักบวชหญิง ผมก็ปั่นตรงนี้จะเนี่ยปั่นจะเสร็จแล้ว อยู่ดีเขาก็วิ่งมา ผมก็พยายามจะจุกแต่มันกระตุกเกินไปอ่ะ ผมก็พับไม้ได้ แต่ผมก็ล้มอยู่ดี และสุดท้ายผมก็โดนนั่ง ไม่มีใครช่วยอ่ะ <laughs> ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวใหม่ก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย